สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีครับผมลงกลึงช่างต้อมวัดเสียนเพชรบุรีครับ ก็เวฟ100นะครับหัว125นะครับเสร็จอีกหนึ่งตัวครับผมพร้อมส่งแล้วครับ นี่ครับผมก็จัดให้เนียนๆเลยนะครับ เนียนกริบ นี่ครับ ก็อันนี้ ประเก็นนะครับผม นี่ ใส่ประเก็นเดิมนะครับได้เลยอลูมิเนียมนะครับประเก็นปีเนียมก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีเป็น เรียกว่าทองแดงแล้วนะครับตีนเสื้อนะครับ ก็นี่ครับหน้าแปลนใหญ่ๆเลยเพื่อใส่เสื้อหล่อนะครับเสื้อหล่อมันจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ก็ เจาะรู น้ำมันให้หน่อยหนึ่งครับตัวนี้เป็นแปลงปั๊ม110ข้างขวาแล้วนะครับผมก็ ใช้ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เฟืองปั๊มเฟืองขับ นะครับใส่เข้าเหวี่ยงชักยาวได้ไม่ติดนะครับผม รูแข้งนี่ก็จัดให้นะครับ70นะครับ ใส่ลูก64 65 66นะครับใครยาวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับผม ก็เชื่อมข้อให้เต็มหมดแล้วนะครับนี่ครับ ทำใหญ่สบายเลยนะครับขยายไปสบายเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ส่งให้วันนี้นะครับผมหลังจากที่ทำมานะครับ2 วันแล้วนะครับ เชื่อมไปวันแรกก็ 2-3 ชั่วโมงอยู่นะครับมาปาดอีกก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ก็ผมจะไม่ทำแบบว่าเชื่อมแล้วก็ปาดให้เลยนะเพราะว่า บางทีเชื่อมเนี่ยมันยังร้อนอยู่นะครับจะเอาน้ำราดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็กลัวมันจะบิดนะครับจะให้มันค่อยๆคลายความร้อนเองจนมันเย็นนะครับถึงจะจับมาปาดให้นะครับเพราะว่า แข็งนะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะครับลนร้อนๆมากอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับแต่อันนี้ก็นะครับ สนิทแทบจะไม่รู้เลยนะครับ มันแยกได้นะอันนี้ผมไม่ได้เชื่อมติดกันนะ หลายคนถามว่าแล้วจะเอาออกยังไงนะครับผมไม่ได้เชื่อมติดกันนะครับแต่มันเนียนมากนะครับ มันมองเหมือนเราเชื่อมติดกันเลยใช่ไหมครับ นี่ครับตรงนี้มันแยกได้นะครับเดี๋ยวจะคลายน็อตให้ดูนะครับ มันเอาออกจากกันได้ ประกอบได้ปกตินะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม เนียนจัดเลยนะครับดูไม่รู้เลยนะครับ ปุ๊บนะครับ นี่ครับ รูฉีดน้ำมันนะครับ ยังอยู่นะครับนี่ครับ รูฉีดน้ำมันนะครับนี่ครับเลี้ยงลูกเลี้ยงปอก ก็ความลึกนะครับลึกกว่าเดิมนะครับ สำหรับรถชักเยอะประเก็นก็ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่า เสริมตัวนี้มาให้หนาๆเลยนะครับ หนามากนะครับผม อันนี้เป็นงานเชื่อมขึ้นหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เอาประเก็นวางแปะเชื่อมนะครับ เป็นเชื่อมปีเนียมต่อขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะหนาแล้วก็แข็งแรง นะครับ หัวไม่ค่อยยกไม่ค่อยแตกง่าย นะครับนี้ก็ เสร็จนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เจาะรูน้ำมันก่อนอีกหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ รูยึดฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ แล้วก็รูยึดแข้งฝั่งนู้น อีกหนึ่งตัวก็โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมเสร็จจริงครับวันนี้ ก็สนใจส่งมาได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ